นิทานเรื่อง ป่าแห่งเอลโลเวนสุดมหัศจรรย์ บทที่ 1 แผนที่ในกล่องขนมปัง ลีโอ เด็กชายวัย 12 ปี ผู้ชื่นชอบแซนด์วิชเนยถั่วและวาดรูปมังกร วันหนึ่งในช่วงบ่าย เขาเปิดกล่องขนมปังเก่าเพื่อหาอะไรกิน กลับพบกระดาษแผนที่เรืองแสง ซ่อนอยู่ใต้แผ่นขนมปังสุดท้าย มันเปล่งแสงด้วยอักขระสีเขียว พร้อมข้อความว่า แด่ผู้กล้า การผจญภัยกำลังรออยู่ในป่าเอลโลเวน จงเข้าไปในคืนเดือนขึ้น ผ่านต้นโอ๊กผู้กระซิบ ลีโอกระพริบตาปริบๆ ป่าเอลโลเวนเป็นแค่เรื่องเล่าในนิทานคุณย่าของเขา แต่คืนนั้นความอยากรู้อยากเห็นชนะทุกอย่าง บทที่ 2 ต้นโอ๊กผู้กระซิบ เมื่อพระจันทร์ขึ้น ลีโอแอบย่องออกจากบ้าน เดินลึกเข้าไปในป่าหลังบ้าน ต้นไม้เงียบสงัด ยกเว้นต้นหนึ่ง ต้นโอ๊กขนาดใหญ่อยู่กลางลานหญ้า เปล่งเสียงฮัมเบาๆ ราวกับพูดภาษาของสายลม เมื่อเขาแตะเปลือกไม้ ประตูสีเขียวเรืองแสงก็ปรากฏขึ้น ลีโอก้าวเข้าไปและตกสู่โลกที่เขาไม่เคยเห็นในชีวิต บทที่ 3 ป่าแห่งเอลโลเวน เขาลงจอดบนพื้นมอสหนานุ่ม ต้นไม้รอบตัวมีเปลือกสีฟ้า ใบไม้สีทอง เถาวัลย์ระยิบระยับเหมือนเพชรยามรุ่งสาง เสียงเพลงประหลาดลอยมา และเสียงหัวเราะดังจากด้านหลังเห็ดขนาดรถม้า เสียงหนึ่งทักขึ้น หวัดดี นักเดินทาง เป็นสุนัขจิ้งจอกขนเฟอร์ชื่อทิลลี่ ซึ่งมีขนทองและหางเก้าหาง เจ้ามาทันเวลา งานเทศกาลจะเริ่มรุ่งสาง แต่ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว บทที่ 4 กลีบดอกตะวันหายไป ทุกปี สัตว์ในป่าเอลโลเวนจะฉลองวันผลิบานด้วยกลีบดอกตะวัน ซึ่งดอกไม้มหัศจรรย์ที่บานปีละครั้ง เพื่อกระจายแสงไปทั่วป่า แต่มันหายไป ถ้าไม่มีมันดวงอาทิตย์จะไม่ขึ้นในวันพรุ่งนี้ และความมืดมิดจะครอบงำตลอดไป หัวใจลีโอเต้นแรง งั้นเราไปตามหามันกันเถอะ
บทที่ 5 ภารกิจเริ่มต้น ลีโอและทิวลี่ออกเดินทาง พวกเขาบินด้วยใบไม้ลอยผ่านทุ่งเห็ดเรืองแสง แล่นเรือเล็กข้ามแอ่งน้ำลอยฟ้า ระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับกรัมเบิลหมีพูดได้ ผู้มีขนคลุมด้วยมอส และซ่อนแผนที่ไว้ในขน ลูลู วิญญาณสายลม ผู้ร้องเพลงและส่งเสียงข้ามต้นไม้ ซิน มังกรสีไพลินขี้อาย ตัวเล็กเท่าถ้วยชา พวกเขาให้เบาะแส กลีบดอกตะวันถูกพาไปยังบึงหนามพัน ที่ที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่าง บทที่ 7 บึงมายา บึงหนามพันเต็มไปด้วยหมอก เสียงลวง และแสงจันทร์ปลอม ลีโอเกือบถูกล่อไปยังบ่อน้ำที่สะท้อนความกลัวลึกสุด ความกลัวที่ถูกลืม แต่ทิวลี่กระซิบว่า ความกลัวก็เหมือนเงา มันใหญ่ขึ้นเมื่อเราหันหลังให้แสง ด้วยความกล้า และเสียงหัดชิ่วของมังกรน้อย พวกเขาก็พบความจริงว่ากลีบดอกตะวันถูกขโมยโดย เมิร์กไฝกระจก สิ่งมีชีวิตโดดเดี่ยวที่อยากมีเพื่อน บทที่ 8 น้ำใจในโคลน ลีโอไม่สู้กับเมิร์ก แต่เขานั่งลงข้างๆ ลีโอกล่าวว่า เจ้าไม่ต้องขโมยแสงเพื่อให้คนมองเห็น เขาเล่านิทาน แบ่งแซนด์วิช และมอบรูปวาดมังกรให้ เมิร์กน้ำตาซึม เจ้าเป็นเพื่อนคนแรกในรอบ 500 พระจันทร์ เมิร์กคืนกลีบดอกตะวัน บทที่ 9 การบานของรุ่งอรุณ พวกเขารีบกลับก่อนแสงแรกของเช้า เมื่อถึงท่านศูนย์กลางป่า ลีโอนำดอกไม้วางลง กลีบดอกกางออก แสงสีทองพุ่งขึ้นฟ้า ท้องฟ้าเต็มไปด้วยชมพู ส้ม และความหวัง สัตว์เต้น ต้นไม้ฮัมเพลง แม้แต่ก้อนหินก็หัวเราะ ทิวลี่กอดเขา เจ้าไม่ได้แค่กอบกู้แสง แต่เจ้าทำให้ใจเรากลับมาอบอุ่นอีกครั้ง บทที่ 10 ขนนกแห่งมิตรภาพ เมื่อลีโอเดินกลับผ่านต้นโอ๊กผู้กระซิบ แสงตะวันยามเช้าก็สาดส่อง ในกระเป๋าของเขามีขนนกทองคำเส้นหนึ่ง และภาพวาดของเพื่อนทุกคน แม่ถามเขาตอนกินแซนด์วิช เมื่อคืนฝันอะไร ลีโอยิ้ม ฝันที่ไม่ใช่แค่ฝัน จบบริบูรณ์